ครับสวัสดีครับครับคลิปนี้มากกว่าขายรถหน่อยครับเป็นนีโน่หนึ่เครับหนเครื่องสองร้อยสิบนะครับเครื่องสองร้อยสิบอันนี้ตั้งราคาไว้อยู่ที่7จ็ดแสนสอนะครับต่อรองได้นะครับ7จ็ดแสนสอต่อรองครับขายครับขายครับ จะแสนสองหมื่นต่อรงนะครับ รถเดิมๆครับรถรถน้างเทนะครับบโอเคครับครับสนใจก็ติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับเบอร์โทรก็063ย์หกสามครับศูนย์หกนะครับศูนย์หกสามครับ รถสวยครับThank you.